เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สำหรับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมมีความเสี่ยงสูงที่จะตรวจพบยีนกลายพันธุ์ บราคาวัน และ บราคาทู ซึ่งสามารถส่งต่อทางพันธุกรรมหรือตรวจพบได้ในบุคคลใกล้ชิดทางสายเลือดนะคะ ดังนั้นหากผู้ป่วยมะเร็งเต้านมได้รับการตรวจคัดกรองยีนกลายพันธุ์ตั้งแต่เนิ่นๆ จึงเป็นผลดี เพราะช่วยเพิ่มโอกาสในการรักษา พร้อมทั้งช่วยให้ญาติสายตรง ได้แก่พ่อ แม่ พี่น้องและบุตรเข้าสู่การตรวจคัดกรอง ช่วยในการป้องกันติดตามเฝ้าระวัง หรือรักษาได้ตั้งแต่ระยะแรกเริ่มค่ะ ปัจจุบันการตรวจคัดกรองบรรจุอยู่ในสิทธิประโยชน์บัตรทองที่ผู้ป่วยและญาติทางสายเลือด สามารถเข้ารับการตรวจได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย พร้อมกันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังสนับสนุนให้มีการเปิดหน่วยบริการสำหรับการตรวจให้เพิ่มมากขึ้น โดยมีเป้าหมายคัดกรองให้ได้ประมาณ หกหมื่นแปดพัน รายต่อปีค่ะ
หลังจากที่สปสชเนี่ยให้สามารถเบิกได้ เราก็เลยต่อยอดนะครับจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้วก็คือการตรวจหายีนกลายพันธุ์ในมะเร็งอื่นๆ เช่นมะเร็งปอด มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งเม็ดเลือดนะครับ อันนี้เราก็เริ่มตรวจหาในมะเร็งเต้านมและก็รังไข่ ซึ่งรวมทั้งในมะเร็งอื่นๆที่อาจจะสัมพันธ์กับสองยีนนี้ด้วย มะเร็งตับอ่อนแล้วก็เป็นมะเร็งตัวต่อมลูกหมาก เราก็มาดูระบบใช้เวลาเตรียมงานกันเกือบหนึ่งปี ถือเป็นโอกาสที่ดีที่วันนี้เราจะมีการเปิดให้บริการ การตรวจยีน บราคา วัน ทู plus โรงพยาบาลอื่นๆที่มีคนไข้ที่เข้าเกณฑ์เนี่ยสามารถที่จะติดต่อมาที่ศูนย์พระปกเกล้า Genomic Lab เนื่องจากเราได้มีความร่วมมือกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีการรายงานผลผ่านทางแอปผูกพัน เราก็จะมี report ผลทางนี้ให้กับทางแอปผูกพัน ซึ่งคนไข้ที่ดาวน์โหลดแอปเนี่ยก็สามารถที่จะดูผลตรวจของตัวเองได้ด้วยนะครับ การตรวจพวกนี้จริงๆมันเป็นยีนที่อยู่ภายในร่างกายเราอยู่แล้ว ตั้งแต่เราอยู่คุณท้องคุณแม่เลย ดังนั้นเนี่ยตรวจครั้งเดียวก็อาจจะเพียงพอ ยกเว้นว่ามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆกว่านี้ แต่เราก็อยากเพิ่มบริการให้ครบวงจรด้วยกันในเรื่องของผล report นอกจากเราจะรายงานไปที่คนที่ส่งตรวจแล้ว เราก็อยากจะรายงานผ่านแอปให้สำหรับผู้ป่วยด้วยนะครับ คนไข้ที่มีกลุ่มเสี่ยงที่ควรจะมาตรวจก็คือเป็นมะเร็งเร็วกว่าที่ควรจะเป็น กรณีที่เป็นมะเร็งเต้านมที่น้อยกว่า สี่สิบห้า ปีควรตรวจทุกคน สอง คืออายุเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าเป็นในเรื่องของมะเร็งเต้านมชนิดที่เรียกว่า triple negative คือไม่มีตัวรับยามุ่งเป้า สาม ก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นมะเร็งเต้านมนะ อายุเท่าไหร่ก็ตาม และบวกมีประวัติครอบครัวที่เป็นมะเร็งชนิดอื่นๆร่วมด้วย อันนี้ต้องเข้ามาปรึกษากันว่าตัวไหนที่มันจะสัมพันธ์กัน แล้วก็สามารถส่งตรวจได้นะครับ แบบเบิกได้นะ
ต้องเรียนว่าการตรวจยีนที่เรียกว่า บาร์คาวัน บาร์คาทู เนี่ยเป็นยีนที่สำคัญนะครับ ที่กรณีที่มีญาติเราที่เป็นมะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่เนี่ยถ้าเราตรวจเจอเนี่ยเราจะสามารถดูแลก่อนที่เราจะมีโอกาสในการพัฒนาการเป็นมะเร็งได้เป็นสิทธิประโยชน์ของสปสชมาระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูตัวเลขเนี่ยผลงานยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้ต้องมีส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าศูนย์ที่จะตรวจเนี่ยยังไม่เยอะดังนั้นวันนี้โรงพยาบาลพระปกเกล้าท่านเปิดศูนย์ตัวนี้ตรวจก็คิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะทำให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในเขตภาคตะวันออกอย่างน้อยนะฮะได้มีการตรวจตรงนี้ถ้าเราตรวจว่ามียีนตัวนี้ไม่ได้หมายว่าท่านเป็นมะเร็งแล้วนะครับไม่ใช่นะครับท่านมีโอกาสแล้วคุณหมอก็จะไปดูอีกว่าโอกาสแค่ไหนต้องให้การรักษายังไงก่อน ซึ่งเป็นการรักษาล่วงหน้า ทุกปีเราเชื่อว่าจะมีผู้ป่วยมะเร็งเต้านมเนี่ยประมาณ หกหมื่นแปดพัน รายที่เกิดใหม่ และคนกลุ่มนี้ต้องมีญาติ เชื่อว่า หกหมื่น กว่าคนเนี่ยญาติทุกคนต้องได้มาตรวจ ดังนั้นถ้าจำนวนตรวจก็เชื่อว่าปีต่อๆไปจำนวนผู้ป่วยก็จะลดลง เพราะเราให้บริการก่อน แต่ถ้าวันนี้ยังไม่ลดลงก็แสดงว่าการตรวจตรงนี้เรายังน้อยเกินไป ทำให้เราค้นพบผู้ป่วยที่มีโอกาสจะเกิดแต่ยังไม่เกิดเนี่ยช้า ดังนั้นทางโรงพยาบาลพระปกเกล้าที่ท่านมีความที่ตั้งศูนย์ตรงนี้ขึ้นมาก็คิดว่าจำเป็น แล้วก็ยังยังมีความต้องการในอีกหลายจุดนะครับที่ต้องต้องมีตรงนี้เพิ่มขึ้น
แล้วพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ